สิ่งใดไม่เดือดร้อนเขา ไม่เดือดร้อนเรา จงคิดและจงทำเถิด สักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอทุกๆท่านจงตั้งจิตให้มั่น เราจะเวียนเทียน3 รอบ สักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ
ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เครือข่ายจากกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาได้มาทำการแสดงตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ท่านที่มาที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ในช่วงเวลานั้นเข้าได้มาเข้าชมได้นะครับ เต็นท์นิทรรศการจะอยู่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสามารถเข้าเยี่ยมชมที่เต็นท์นิทรรศการได้นะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกในเต็นท์พิธีการในขณะนี้นั้นกำลังอยู่ในการดำเนินการจัดเตรียมพื้นที่อยู่นะครับ ซึ่งเต็นท์อื่นทุกท่านสามารถเข้าใช้บริการได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่บริเวณเต็นท์นิทรรศการซึ่งอยู่ด้านข้างเต็นท์พิธีการที่อยู่ซ้ายมือของพิธีกรณเวลานี้นะครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ จุดบริการห้องน้ำมีอยู่2จุดหลักๆด้วยกันนะครับ ท่านสามารถสังเกตตึกแดงวัดมหาธาตุที่จุดที่1จะมีห้องน้ำบริการฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ที่อยู่เขตท้องสนามหลวง ตรงข้ามตึกแดงจะมีห้องบริการสุขา พร้อมด้วยตรงข้ามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ จะมีจุดบริการห้องน้ำอีก1จุดรวม2จุดใหญ่ตรงนั้นนะครับ จุดทางออกนะครับ ทุกท่านที่เข้ามากราบพระบรมสารีริกธาตุเยี่ยมชมนิทรรศการมีความประสงค์จะเดินทางออกนะครับ ขอความกรุณาทุกท่านจะไม่ใช้ทางเข้าเป็นทางออกนะครับ ทุกท่านจะไม่ออกทางเข้านะครับ ทุกท่านจะออกที่บริเวณทางออกซึ่งอยู่ตรงกันกับข้างมณฑปทั้งสองฝั่งนะครับ ท่านสามารถเลือกออกได้ที่ฝั่งธรรมศาสตร์หรือฝั่งศาลฎีกาได้เลยนะครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับที่เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุทาง เจ้าหน้าที่นะครับได้จัดเตรียมดอกบัวธูปเทียนให้กับท่านนะครับขอความกรุณาท่านรับได้ฟรีเลยนะครับไม่มีการจำหน่ายซื้อขายดอกไม้ธูปเทียนภายในท้องสนามหลวงโดยเด็ดขาดนะครับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับดอกไม้ธูปเทียนรับฟรีเท่านั้นนะครับไม่มีการซื้อขายในพื้นที่นี้โดยเด็ดขาดครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับเมื่อท่านเวียนเทียนเสร็จแล้วท่านสามารถนำดอกไม้วางไว้ที่จุดโต๊ะบริการด้านหน้ามณฑปได้เลยนะครับเสร็จจากนั้นเรียนเชิญท่านเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการบูธต่างๆเพื่อลดความหนาแน่นบริเวณด้านหน้ามณฑปนะครับท่านที่เวียนเทียนเสร็จแล้วเรียนเชิญที่บริเวณจุดเต็นท์นิทรรศการภายในเต็นท์นิทรรศการเป็นห้องปรับอากาศนะครับท่านสามารถมาเยี่ยมชมนิทรรศการและ พักร้อนที่นี่ได้นะครับขอความกรุณาท่านเมื่อเสร็จแล้วได้ขยับขยายพื้นที่ออกจากบริเวณมณฑปเพื่อ เผื่อแผ่พื้นที่ให้กับท่านที่กำลังเดินทางเข้ามาด้านหลังของท่านด้วยนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับไม่วางรอบมณฑปนะครับดอกไม้ธูปเทียนรบกวนวางที่ด้านหน้านะครับจะมีโต๊ะหน้าขาวให้วางนะครับ
นับว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญและเป็นบุญใหญ่ในชีวิตของเราท่านทั้งหลายนะครับ
รบกวนไม่วางรอบมณฑปนะครับขอบพระคุณครับ
ห้องน้ำมีบริการ2จุดนะครับบริเวณตรงข้ามตึกแดงวัดมหาธาตุและบริเวณตรงข้ามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติท่านสามารถออกได้ที่บริเวณประตูทางออกฝั่งธรรมศาสตร์ได้เลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่วันนี้มาด้วยความตั้งใจและมีจิตใจอันเป็นกุศลได้แบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันนี้ได้เห็นถึงพลังความสามัคคีของคนไทยได้เห็นถึงพลังความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนานับว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ยิ่งครับโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับได้เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการซึ่งได้จัดแสดงไว้ที่บริเวณด้านหลังมณฑปครับพระพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับดอกบัวดอกไม้ธูปเทียนต่างๆภายในเขตพื้นที่สนามหลวงแห่งนี้ไม่มีการจำหน่ายหรือขายด้วยประการใดๆทั้งสิ้นนะครับขอความกรุณาไม่ซื้อหรือขายจำหน่ายที่บริเวณในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับเรามีจัดบริการให้ฟรี ที่บริเวณเต็นท์จุดบริการดอกบัวทางผ่านของเต็นท์คัดกรองเข้ามานะครับ โปสการ์ดที่ทุกท่านได้รับนะครับ มีบริการแจกให้ฟรีนะครับ ไม่มีการซื้อขายหรือจำหน่ายโดยเด็ดขาดนะครับ ทุกท่านไม่มีการซื้อขายนะครับ ให้ทุกท่านรับได้ฟรี มีบริการให้ฟรีกับทุกท่านนะครับ ซึ่งโปสการ์ดนี้เป็นโปสการ์ดที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะที่มาประดิษฐานณประเทศไทยเพื่อเป็นการชั่วคราว ให้ทุกท่านได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ขอความกรุณาทุกท่านไม่จำหน่ายหรือว่าซื้อโปสการ์ดนะครับ ขอให้ท่านได้รับได้ฟรีที่เจ้าหน้าที่ ซึ่งมีบริการให้เพียงพอกับทุกท่าน ซึ่งจัดบริการให้ที่บริเวณจุดบริการดอกบัว ที่ทุกท่านเดินผ่านจุดคัดกรองมาแล้วจะได้รับโปสการ์ดคนละ 1 แผ่นเท่านั้นนะครับ ขอความกรุณาทุกท่านที่กำลังเวียนเทียนอยู่ที่บริเวณมณฑปณเวลานี้นะครับ ท่านได้เวียนเทียนเสร็จแล้ววางดอกบัวแล้ว ได้ขยับขยายมาซ้ายขวาเพื่อเยี่ยมชมนิทรรศการ เพื่อลดความหนาแน่นบริเวณด้านหน้ามณฑปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
เป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวไท ย ซึ่งขณะนี้กำลังจะได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่มาจากประเทศอินเดีย ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ทางการอินเดียได้ขุดค้นพบณเมืองกบิลพัสฝั่งประเทศอินเดีย และได้รับการพิสูจน์ยืนยันว่านี่คือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ผ่านการพิสูจน์วิจัยทางโบราณคดี ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศอินเดียที่เก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงนิวเดลี เป็นที่สักการะบูชาแก่ชาวอินเดียทั่วทั้งประเทศมาโดยตลอด แล้วในปีนี้ซึ่งเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ 72 พรรษา ทางรัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลอินเดีย ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 จึงได้ขับเคลื่อนขออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียมาให้พวกเราชาวไทยได้บูชาสักการะ ในวาระแรกนั้น คนอินเดียต่อต้าน เพราะพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เขาหวงแหนมาก และไม่เคยถูกนำออกจากประเทศอินเดียเลย หลังจากอินเดียได้รับเอกราชเมื่อปีพ.ศ. 2490 เป็นต้นมา แต่ด้วยความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างอินเดียและประเทศไทย จึงทำให้การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครั้งนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดี อีกทั้งพระบรมสารีริกธาตุยังมาพร้อมกันกับพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกทั้งสองคือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งพระธาตุอัครสาวกทั้งคู่นี้ได้ขุดค้นพบณมหาสถูปสารจี ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างเอาไว้กว่า 2,300 ปีแล้ว ดังนั้นการเสด็จมาสู่ประเทศไทยของพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของพระอัครสาวกจึงถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ เป็นครั้งแรกที่คนไทยจะได้กราบพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในส่วนนี้ ซึ่งพระธาตุจะมาสู่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ ในวันที่ 23 จะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระธาตุของพระอัครสาวกไปสู่มหามณฑปณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อให้คนไทยได้สักการะบูชาตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 3 มีนาคม เป็นเวลา 9 วันเต็มด้วยกัน จากนั้นพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุพระอรหันต์จะเคลื่อนไปสู่ภาคเหนือ ประดิษฐานณหอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มีนาคม ก่อนที่จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุไปสู่ภาคอีสานคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประดิษฐานณวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีให้คนในภูมิภาคนั้นได้บูชาสักการะตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม และพระบรมสารีริกธาตุจะเสด็จลงไปสู่ภาคใต้ประดิษฐานณวัดมหาธาตุวชิระมงคลจังหวัดกระบี่ตั้งแต่วันที่ 15 จนถึงวันที่ 18 มีนาคม เรียกได้ว่าพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุคราวนี้จะถูกอัญเชิญไปทั่วทั้งประเทศไทยให้คนใน 4 ภูมิภาคได้บูชาสักการะกันอย่างทั่วถึงทั่วหน้าทีเดียวนับว่าเป็นบุญกุศลเป็นมหามงคลอย่างยิ่งที่พวกเราชาวไทยจะได้บูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆพระบรมสารีริกธาตุส่วนดั้งเดิมจริงๆกับพระอรหันตธาตุทั้งพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะที่มาเยือนถึงบ้านเมืองของเราเพื่อให้เราบูชาสักการะได้เป็นกุศลเป็นมงคลแก่ชีวิตสืบไป